อนุโมทนาบุญได้บุญมากไหมคะ ถ้าเราได้แต่โมทนาอย่างเดียว แต่ไม่ได้ทำตอบในพระไตรปิฎกก็มีเรื่องราวของการอนุโมทนาอย่างเดียวได้ขึ้นไปจุติบนสวรรค์เช่นกัน แต่แม้จะได้รับบุญเพียงใดก็ไม่เท่าคนทำเองหรอก คนที่คอยอนุโมทนาบุญเขาอย่างเดียว แม้ได้ผลบุญมา แต่ว่าเป็นการเอาจิตพอยินดีอีสิ่งที่เขาทำความดี เพราะบางครั้งเช่นขับรถไปทำงาน เจอคนใส่บาตรตอนเชิญอ้าแต่ตนไม่มีเวลา และเห็นคนใส่บาตรก็พอยินดีในสิ่งที่คนใส่บาตรทำ อันนี้เป็นการเอาใจไปพอยินดีในสิ่งที่ดี แต่การอนุโมทนาบุญนั้น นั้นก็เหมือนกับการเอาที่ใส่น้ำไปรองน้ำฝนที่ไหลลงมาจากบนหลังคา การที่บุคคลอื่นจะทำบุญนั้นก็เหมือนฝนตก พอฝนตกคนที่จะเอาภาชนะไปรองน้ำอ้ำฝนก็ได้ไม่มากเท่าคนที่ทำด้วยตนเอง แถมบุญแห่งการอนุโมทนานั้นแม้สองงูผลให้ถึงสวรรค์ได้ แต่ไม่อาจข้ามภพชาติได้เท่าการกระทำเอง เพราะประกอบด้วยกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรมที่ครบถ้วน จึงมีผลทั้งกายเนื้อและดวงจิต แต่การอนุโมทนาพลอยยินดีอย่างเดียวก็เหมือนการเอาภาชนะไปรองรับอับน้ำฝนที่ไหลลงมาจากหลังคา แต่ก็มีบางจุดที่น้ำอาจจะกระเด็นออกไม่สามารถได้เต็มที่ พระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสผลแห่งทานตั้งแต่ให้แก่สัตว์เดรัจฉานจนถึงพระอริยบุคคล ก็เป็นเหตุแห่งการทำทานที่ทำมาจากการลงมือกระทำ ถ้าให้เปรียบเทียบคนสองคนคนแรก แอ้ได้กระทำ แต่คอยอนุโมทนากับคนอื่น คือไม่กระทำเลย ก็เปรียบดังคนรอฝนจะตก แล้วพอฝนตกก็เอาภาชนะไปรองน้ำฝน แต่บุคคลที่สองไม่รอน้ำฝนก็เอาไปตักน้ำที่บ่อน้ำ ใส่ตุ่มน้ำตนเองให้เต็มส่วน น้ำฝนมาก็ค่อยตวง เอาเก็บไว้ใช้ในยามที่น้ำขาดแคลนในสองบุคคล คือบุคคลแรกกับบุคคลที่สอง พวกเราคิดว่าบุคคลสองคนนี้ใครได้ประโยชน์ในสิ่งที่ทำและบุคคลไหน ผลบุญจะตามข้ามภพชาติมากกว่ากัน เมื่อเอากายกรรมทำความอีกายนี้ไปเกิดภพชาติไหน ผลบุญก็ติดตามแต่หากกายกรรมไม่ทำ เอาแต่คอยอนุโมทนาความดีคนอื่น แม้จะไม่ผิดหลัก แต่ว่าผลบุญไม่ตามภพชาติ ยิ่งเมื่ออนุโมทนาบุญกับคนอื่น อีกอย่างการพลอยยินดีในความดีบุคคลอื่น ใช่ ทำลวกๆไม่ได้นะ เช่นเห็นคนทำความดี แต่แค่เอ่ยปากว่าอนุโมทนาดอกอุ้ยนะ แต่จิตไม่ไหลตามกระแสแห่งบุญนั้นเคลื่อนผ่านทันทีนะ เหมือนสายลมผ่านมาแล้วผ่านไป ดังนั้นในบทสวดของหลวงตามาที่ท่านสอน แอจึงมีบทดึงกระแสคลื่นที่ดีเข้าตัว ยิ่งการอนุโมทนาพวกเราต้องแปลให้ออกนะ คำว่าอนุหมายถึงเล็กน้อย ถ้าทางโลกการแต่เป็นอนุภรรยาหมายถึงผู้น้อยที่ไม่ใช่ผู้มีอำนาจ อนุโมทนาก็เป็นการพลอยยินดีในคลื่นกระแสของคนทำ แต่ไม่ได้มีมากมายนักไม่เท่าคนกระทำเข้าใจไหม ดังนั้นการจะพลอยยินดีกับผลบุญคนอื่น ต้องกำหนดจิตใจให้ผ่อนคลาย หรือเรียกว่าตอนอนุโมทนากับคนอื่นที่ทำความอีใจต้องเบิกบาน ไม่ใช่แค่กล่าวแป๊บเดียวแล้วคิดว่าจบ เพราะใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนะ ดังนั้นการที่กระแสบุญ อินที่พวกเราอนุโมทนา บุญคนอื่นต้องอนุโมทนาแล้วน้อมมาสู่ตนเองแล้วต้องรู้สึกผ่อนคลาย มีความสุขดุจตนเองกระทำเองเคลเอ็ดอยู่ที่ตรงนี้ เพราะคลื่นกระแสบุญคือความสุข หากพวกเราอนุโมทนา คลื่นแห่งบุญที่เป็นคลื่นบวกคลื่นณความสุข แต่พออนุโมทนาใจยังไม่สงบ ไม่มีความสุข มันจะเป็นคลื่นเดียวกับคลื่นพลังบุญได้อย่างไร จากจะได้น้ำฝนอีตรงบนหลังคา ตกลงมาในภาชนะกลับไม่ได้น้ำฝน กลับได้แค่ละอองของน้ำฝนในอากาศแทน เพราะวางจิตผิดจุดแล้วจะอีผลกับพวกเรามากไหมทางที่ดีเมื่อเห็นคนอื่นทำบุญใส่บาตร นอกจากคอยอนุโมทนาบุญตนเองบ้าง ก็หาเวลาทำบ้างเถอะอาที่มีเวลา อย่าแต่อนุโมทนาคนอื่นอย่างเดียว เพราะวางจิตผิดจุด อาจเปลี่ยนผลลัพธ์ได้เลยนะ จึงมาบอกกันไว้เนาะ